สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพาไปดูงานเทลีนนะครับ เทลีน คานคอดินอ่าเทลีนลอง ลองท้องคานคอดินประมาณนั้นหน้าตาแบบไหนเทเพื่ออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันตอนนี้ผมอยู่ที่ Enjoy Home Phase แปดอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา บรรยากาศโดยรอบ กบหลุม footing เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะวิ่งคานคอดินต่อไป แต่ก่อนที่จะวิ่งคานคอดินนะครับวิ่งเหล็กคานคอดินเราจะเทลีนก่อน พื้นที่บริเวณโดยรอบเฟสแปด สวัสดีในหัวครับสวัสดีทุกๆคนนะครับผม พื้นที่โดยรอบ Enjoy Home เฟสแปดอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา บริเวณนี้คือบริเวณทางด้านหน้า บ้านหลังที่หนึ่งกับหลังที่สองนะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณทางด้านหน้าเก้าเมตรเลยตรงนี้โอ้โห นะครับเก้าเมตรเลยไอแนวสแลนเนี่ยก็จะเป็นแนว กำแพงด้านหน้าของเรานะครับ อ่า ตรงนี้ก่อนหน้านี้เราถมดินอยู่เราจะทยอยเคลียร์ไปไว้ ด้านหลังพวก ไม้แบบพวกเหล็ก นะครับพวกถุงปูนบางส่วนพวกนี้จะไม่มาลกตาจะไม่มาสกปรกด้านหน้าโครงการเรา เราจะเคลียร์ไปไว้ด้านหลังหมดอันนี้คือเขาทยอยทยอยขนไปแล้วเพราะก่อนหน้านี้เราเพิ่งปรับถมดินนี่ครับ สวัสดีครับคุณธนกิจ สวัสดียามบ่ายนะครับพาไปดูงานเทลีนว่าหน้าตาเป็นแบบไหนทำเพื่ออะไร เหล็กโครงหลังคาที่เหลือจะต้องเก็บเข้าสู่ ที่เก็บต่อไปเราก็มาเช็คนะ มันเหลือกี่เส้นอะไรยังไงเราก็เช็คเราจะคำนวณได้แล้วว่าหนึ่งหลังใช้เท่าไร นะครับมันเหลือเหล็กอะไรบ้าง ต้องปรับต่อยังไง เทลิน หลังจากที่กบหลุม footing เรียบร้อยแล้ว ทีมงานเราจะต้องมาหาระดับด้วยนะว่าระดับระดับได้หรือเปล่า เพราะว่าระดับที่เราจะเทลีน ระดับที่เราจะวางคาน มันจะสัมพันธ์กันทั้งหมด นะ ปุ๊บเขาจะทำเป็นแนวๆอย่างนี้ ทำเป็นแนวๆอย่างนี้เนี่ย หลุมนี่ เพิ่งกบเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา หลุม footing ปรับหา ระดับ เพื่อที่จะเทลีนการเทลีนคือการเทปูนหยาบ หนาประมาณห้าเซนนะครับ คือการเทปูนหยาบ นะฮะ เพื่อที่จะรองเหล็กท้องคาน นะครับ รองเหล็กท้องคานคอดินที่เราจะวิ่งเหล็ก แล้วก็มัดใส่ปลอกมัดต่อไป ประโยชน์เพื่อไม่ให้ นะครับเพื่อให้ปูนที่เราเทคานเนี่ย มันอมเหล็กที่เราเท ไม่ให้ไป ซึมด้านล่างชั้นใต้ดินนะให้คุณภาพของปูนนะครับมาตรฐานของปูนยังคงอยู่ ไม่ให้น้ำปูนถูกดินถูกทรายดูดซึมไป ไม่ให้ท้องคานห้อย หรือระดับไม่ได้อันนี้มันจะช่วยพยุงไว้ช่วยประคองไว้หมดเลยเนี่ย ถ้ามาตรฐานที่ดีแนะนำให้ทีมงานเรานะครับ เทลีนแนะนำให้ทีมงานเราเทลีน เวลางานออกมาก็จะดูดีนะ เขาจะเทปูนหยาบประมาณนี้ นะ จะวิ่งตามแนวคานเหล็ก นะครับจะเทตามแนวคานเหล็ก ที่เราจะมัดคาน ต่อไป บริเวณหลังบ้านนะครับเหลือกว่าสองเมตร ตามมาตรฐานแน่นอนเนี่ยเราให้รถแมคโคร เคลียร์ดิน ขึ้นด้วย เคลียร์ดินที่เรา ถมไว้ริมนอกนะครับ แล้วดินก็จะเซ็ตตัวมากขึ้นมากขึ้นก็ถมปรับไปในประมาณนี้ นะฮะ มันจะได้ช่วยดันช่วยหนุนกันไว้ นะ จากพื้นที่ดินมันเหลือเยอะ ตามแนวนี้ ทีมงานน้องนัดเราสุดยอดมากๆ อ๋อจะเห็นเห็นของจริงใช่ไหม <laughs> เห็นอยู่แล้วครับเห็นอยู่แล้วเห็นอยู่แล้วนี่ เทลิน หลังจากเทลีนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปูนแห้งแล้วเขาก็จะ เอาเหล็กข้อไอ้สีหุ่นมาวิ่งเป็นคานคอดินใส่ปอกมัดเหล็กต่อไปนะฮะ คานก็จะวางอยู่บนนี้นะฮะ แต่ว่าระยะที่เราจะเทปูนนะยังไงปูนก็จะต้องอมเหล็ก อมเหล็กด้านล่างอมเหล็กท้องคานนะครับยังไงก็จะต้องอมไม่ใช่ว่าเทลีนแล้วจะวางเหล็กแนบโดยที่ปูนไม่ได้อมเหล็กท้องคานเลยไม่ใช่เขาก็จะมีลูกปูนหนุนอีกทีหนึ่ง นะครับเพื่อให้ปูนที่เราเทคานไปอมเหล็กด้านล่าง แต่ว่ากรณีที่เราเทลีนมันจะเป็นมาตรฐานที่ดี เพื่อให้คงคุณภาพของปูนเพราะว่าปูนที่เราเทเนี่ยมันก็จะมีพวก ปริมาณน้ำสติ้งต่างๆที่เขาผสมมาใช่ไหม ถ้าเราไม่เทลีนเวลาเราเทปูนน้ำที่ผสมมากับปูนมันก็จะถูกดูดซึมไปตามใต้ดินมีผล บางครั้งดินที่ยังไม่แน่นก็อาจจะเกิดการ กดทับของคานทำให้คานแอ่นตัวบ้างอะไรบ้างไม่ได้ฉากไม่ได้มาตรฐานเท่าที่ควร นะครับแนะนำเลยนะเทลีนแล้วเวลาเราถ่ายรูปมาโอ้โหดูดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนวิ่งเหล็กคานคอดิน อ่าเหล็กก็จะวางตาม แนวลีนที่เราเทเนี่ยเวลาถ่ายรูปออกมาทำคอนเทนต์มันก็จะดูสวยงามด้วย <laughs> สวัสดีครับคุณรองคุณบัณฑิตนะครับคุณซีสวัสดีครับผม ทีมงานเรา อ่าส่วนหลังที่หนึ่งหลังที่สองก็มีการเทเอ็นทับหลังบางส่วน นะครับ ฝากหนวดกุ้งบางบางส่วนหลังที่หนึ่งหลังที่สอง หนึ่งสองก่อได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว หลังที่สองเนี่ยจะก่อได้มากหน่อยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้งานก่อนะงานก่อ แต่หลังที่หนึ่งตามผังก็เหลืออีกงานก่ออีกนิดหน่อยทีมงานเราก็มาทำโครงสร้างเพิ่มอีกสองหลังหลังที่สามกับหลังที่สี่เพื่องานจะได้รันต่อเนื่อง ในส่วนของทีมงานช่างผู้รับเหมาเขาจะต้องวางแผน นะครับคนงานที่มาทุกๆวันเนี่ยจะต้องมีงานทำแต่ละคนก็จะมีความชำนาญแตกต่างกันไปจะต้องป้อนงานให้แต่ละคนที่มาได้ โครงสร้างเราจะต้องขึ้นต่อเนื่องแต่สำหรับท่านเจ้าของโครงการมือใหม่ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเราขึ้นครั้งละหนึ่งหลังพอ ขึ้นครั้งละหนึ่งหลังพอทำเท่าที่เราทำไหวพอไม่ต้องเกินตัว ประมาณนี้นะ อ่า กระบวนการขั้นตอนของการเทลีนก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับไม่ใช่เป็นการเพิ่มงานหรือว่าเพิ่มภาระอะไรเลยแต่มันคือการ สร้างมาตรฐานที่ดีของงานเราต่างหาก บางที่หลายๆที่นะครับช่างเขามองว่าไม่จำเป็นต้องเทก็ได้ครับเฮียไม่จำเป็นต้องเทก็ได้ครับเจ๊นะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าเราทำธุรกิจ เราสร้างบ้านขาย นะครับแต่ละช่วงแต่ละขั้นตอนโอ้โหเดี๋ยวนี้ลูกค้าเขาเข้าใจเขามีข้อมูลมีความรู้เยอะ อ่าลูกค้าเขาก็ดูอยู่เช่นกันว่างานที่ทำออกมามีมาตรฐานไหมเป็นยังไงบ้างคนไหนที่ก็จองบ้านแล้วว่างๆเข้ามาเนี่ย เขาสามารถที่จะมาเห็นหน้างานได้สามารถที่จะถ่ายรูปได้เซลฟี่ได้ ไม่ใช่ว่าเราจะ มาอยู่หน้างานตลอดโดยที่เข้ามาเมื่อไหร่เราก็สามารถที่จะ อ่าเหมือนว่าคอยดูแลคอยให้ข้อมูลเขาได้ตลอดขนาดนั้น นะครับดังนั้นมาตรฐานที่ดีเราจะต้องเป็นคนสร้างขึ้นมาเองโอเคไหมการเทลีนสำคัญมากๆเป็นรายละเอียดที่เราแบ่งปันกันแล้วให้เห็นหน้าตาว่าประมาณไหนยังไงโอเคนะครับสั้นๆง่ายๆ นะครับเพราะว่าหลายๆคนก็ยังแบบ กำลังเริ่มหน้างานอยู่กำลังลุยหน้างานอยู่ นะครับก็ขอให้งานราบรื่นเจอสิ่งดีๆวันนี้ถือว่าอากาศดีมากๆนะครับผมมีความสุขทุกๆคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพามาดูแบบทีละช็อตทีละช็อตทีละช็อตเห็นขั้นตอนของการทำงานแบบง่ายๆซึ่งเราก็สามารถ เริ่มต้นได้ครับ อย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปนะครับโพสต์ลงไปในเพจในเพจสร้างคอนเทนต์ แล้วจะแล้วเราจะเห็นว่าโอ้โห สวยงามหลังจากที่เทลีนแล้วกับที่ยังไม่เทลีนเวลาที่เราวิ่งเหล็กคานคอดินหน้าตาแตกต่างกันมหาศาลโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่สุเทพคุณกฤษดาคุณสิคุณบัณฑิตคุณรงทีมงานเราทุกๆท่าน สวัสดีครับบ๊ายบาย